ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับเพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมมีมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับ มาทุกท่านได้รับชมกันอยู่2เล่มนะครับเผื่อท่านใดนะครับสนใจก็อย่าลืมมา ทักทายกันได้นะครับโทรมานะครับที่เบอร์ 061-059-1663 นะครับ วันนี้อาจจะมีเสียงรถวิ่งหน่อยนะครับพอดี ออกมานั่งรีวิวอยู่ใกล้ๆถนนนะครับ เอาธรรมชาติธรรมชาตินะครับเพราะว่า ไฟดับนะครับผม <laughs> ครับผมเรามาชมกันนะครับ เล่มแรกนะครับเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับความยาว ฝักรวมด้ามนะครับ อยู่ที่17นิ้วนะครับผม ครับเป็นมีดยุคต้นๆนะครับของหลวงพ่อรุ่งนะครับผม นะครับด้ามไม้ฝักไม้ มีดควานช้างนะครับผม ท่านดูสีไม้นะครับ นี่นะครับ ความเก่าของเขานะครับยุบตัวนะครับ เห็นไหมครับ สีไม้แล้ว เก่าแน่นอนนะครับกันรัดด้ามตรงนี้ทำจากเหล็กดำนะครับนี่นะครับฝัก เชือกนี้เจ้าของเดิมท่านเพิ่งรัดใหม่นะครับ คุณตาท่านรัดใหม่นะครับก่อนที่ท่านจะป่วย นะครับด้วยโรคประจำตัวนะครับท่านก็เลย ปล่อยให้ผมบูชามานะครับเพิ่งรัดมาได้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนี่เองนะครับเมื่อก่อนไม่มีนะครับท่านว่าไม่มีท่านก็เลยมารัดเพื่อ นะครับหิ้ว คาดใส่เอวเวลาท่านไปไหนมาไหนสมัยท่านแข็งแรงนะครับ ตอนนี้ท่านก็ ไปไหนมาไหนก็ลำบากนะครับ ไม่มี ทายาทนะครับ เพราะท่านมีแต่ลูกผู้หญิงนะครับท่านก็เลยปล่อยให้ผมบูชามานะครับ นี่นะครับท่านเล่ามานะครับท่านบอกว่าเป็นแก่นไม้คูนนะครับนี่นะครับ เป็นแก่นไม้คูนนะครับทำมาจากแก่นไม้คูนตายพาย ซึ่งคุณพ่อท่านบอกมาอย่างนั้นนะครับ แต่เราก็เป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับแต่ดูสีไม้แล้ว ผมก็ว่าน่าจะใช่นะครับ แก่นไม้คูนนะครับนี่นะครับเขาจะออกสีเหลือง ออกส้มๆอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อมานะครับสอบถามมานะครับนี่นะครับดูนะครับ สมบูรณ์นะครับไม้นะครับ ขนาดผ่านเวลามาท่านดูแลเก็บรักษาอย่างดีนะครับ ถึงจะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งเลยนะครับ นี่นะครับชมใบมีดกันนะครับเห็นไหมครับผ่านการใช้งานมานะครับ ลวดลายอาจจะลบเลือนไปนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับของเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ10 นิ้วครึ่งนะครับ เห็นไหมครับดูจากเหล็กนะครับ ลวดลายนะครับ อาจจะไม่ชัดเจนนะครับเพราะผ่านการใช้งานดึงชักเข้าชักออกนะครับดึงเข้าดึงออกจากฝักนะครับ ท่านว่าท่านพกติดตัวไปไหนมาไหนตลอดนะครับ ทำน้ำมนต์นะครับเวลาท่านเดินทาง เข้าป่าหรือว่าลงน้ำนะครับ ท่านเล่าว่าสมัยหนุ่มๆท่านก็เฟี้ยวน่าดูเช่นกันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผม นี่ครับดูข้างนะครับดูความเก่านะครับเก่าๆธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ดูแล้วสบายตานะครับถึงความเก่านะครับ ไม่ต้อง ตะขิดตะขวางใจนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับ ต้นของหลวงพ่อรุ่งนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม ครับเรามาชมเล่มที่2นะครับเล่มนี้นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เป็นมีดทรงขุดว่านนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับเล่มนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่16 นิ้วครึ่งนะครับฝักรวมด้ามนะครับ เป็นไม้พยูงนะครับผม ทั้งด้ามและฝักทำจากไม้พยูงนะครับ นี่นะครับ16 นิ้วครึ่งนะครับ แหมเงินนะครับ ฝักตรงนี้ก็เป็นเงินนะครับ นี่นะครับเส้นลวดละเอียดนะครับผม เป็นมีดทรงขุดว่านนะครับ เห็นไหมครับดูเส้นลวดนะครับ นี่ครับละเอียดมากนะครับนี่ครับสวยงามนะครับ นี่ครับดูเงินเก่านะครับ นี่ครับ แหมรัดฝักก็เป็นเงินนะครับทำจากเงินนะครับ ดูเส้นลวดนะครับละเอียดมากนะครับผม นี่ครับดูสีไม้นะครับความเหี่ยวความย่นของไม้เขานะครับ แห้งแบบธรรมชาตินะครับ ครับดูลวดลายชัดๆนะครับ นี่ครับดูไม้การแห้งของไม้นะครับ ปลายฝักก็ห่อหุ้มด้วยแผ่นเงินเช่นกันนะครับนี่ครับ นี่ครับดูเส้นลวดนะครับ ชัดเจนนะครับผม นี่นะครับสีไม้พยุงนะครับ เห็นไหมครับรอยยุบ รอยแห้งรอยแตกนะครับแห้งแบบธรรมชาตินะครับผม ดูแล้วสบายตานะครับ เป็นมีดทรงขุดว่านนะครับขนาดควานช้างนะครับผม ที่ หลวงพ่อท่านได้สร้างมานะครับไว้ ให้ หมอสมุนไพรแผนโบราณนะครับคุณหมอโบราณ ที่ว่าท่านจะเข้าป่าเข้าดงนะครับ ไปหาสมุนไพรนะครับ มาชมใบมีดกันนะครับ ใบมีดอยู่ที่9นิ้วนะครับผม นี่นะครับใบมีดอยู่ที่9นิ้ว ใบมีดทรงขุดว่านนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับรอยตอกนะครับลึกนะครับผม ครับไข่ธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ใบมีดยาวอยู่ที่9นิ้วนะครับผม เจ้าของเดิมนะครับท่านดูแลท่านถูท่านเช็ดของท่านอยู่ตลอดนะครับ ใบท่านจะไม่ขึ้นสนิมเลยนะครับเห็นไหมครับรอยตอกนะครับรอยเซาะด้วยมือเห็นไหมครับ ร่องรอยธรรมชาติจับตามร่องนะครับเห็นไหม นี่นะครับตามร่อง นะครับ ตามร่องตามหลืบนี่นะครับ ตอกได้สวยงามนะครับผม ใบมีดสวยงามนะครับ ตอกไว้นะครับพ.ศ. 2456นะครับผม นะครับดูข้างนะครับ นะครับดูข้างเก่านะครับแน่นนะครับ แห้งนะครับไม่โยกไม่คลอน สันมีดหนานะครับ นี่ครับสันมีดหนานะครับเนี่ยนะครับแล้วตรงนี้มาเขาจะเป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นจั่วนะครับหลังเป็นจั่วนะครับ เห็นไหมครับ ชมด้านนี้นะครับนี่นะครับ ตอกลึกนะครับ รอยเด่นนะครับ นี่ครับด้านนี้ นี่ครับหลวงพ่อเดิมนะครับสลักไว้วัดหนองโพนะครับตรงนี้ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ครับผมโทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0610951663 นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ครับ ท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ